วันนี้ก็ต่อจากเมื่อวานเนาะมาต่อจากเมื่อวานว่า ทำไมนะครับถึงต้องเลือก อทำงานกับบริษัท INDEEM ตอนนี้ทุกท่านรู้ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการวิวัฒน์ตัวเอง อของโลกนะครับหรือว่าของ การทำงานปัจจุบันนะครับ มันจะต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้วถ้าเกิดว่ามันยังเหมือนเดิมอยู่เนี่ยทำงานประจำทำงานอยู่กับที่ทำงานแบบไปพบเจอคน ทุกทุกอาชีพทุกๆคนนะครับมีโอกาส น้อยน้อยที่จะมีงานครับถ้าไม่ใช่แบบว่า ชั้นที่เป็นต้องไปทำงานจริงๆเนาะนะครับถ้าเป็นพนักงานบริษัททั่วไป ก็ ไม่รู้ว่า เขาจะมีนโยบาย work from home เมื่อไหร่ นะครับ work from home คืออะไรคือคุณทำงานที่บ้านได้แล้วคุณก็ สามารถเอาผลงานไปแชร์กันนะครับ ที่จะไม่ได้ก็คืออะไรนะครับ รถละหนึ่งอย่างนะครับไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ไปไหนนะถ้าใครมีค่ารถค่าน้ำมันนะครับตรงนี้เตรียมตัดออกไปได้เลยถ้าเกิดว่าทำงานได้โดยที่ไม่ต้องเดินทาง นะครับ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับการทำงานเดี๋ยวนี้มัน มันต้องใช้เทคโนโลยีแล้วนะครับตอนนี้โลกเข้าก้าวเข้าสู่ ห้าจี ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า นะครับขับเคลื่อนอัตโนมัตินะนะครับเป็นหุ่นยนต์เป็นออโต้นะครับ ทั้งเครื่อง โรงงานอุตสาหกรรมเนาะก็จะมีเครื่องจักรที่บังคับด้วยกลไกอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าสมองกลมากขึ้นนะครับในยุค ห้าจี ก็จะเป็นยุคแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะครับเราเป็นคนนะครับเราต้องวิวัฒน์ก่อนหุ่นยนต์วิวัฒน์คืออะไรนะครับปรับตัวพัฒนาปรับปรุงนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราพัฒนาก่อนรู้ตัวก่อนคนอื่นว่าเราจะต้องเปลี่ยน นะครับนำหน้าไปก่อนหนึ่งเก้าสองเก้านะครับเราจะอยู่รอด แล้วเราจะทำยังไงให้มันอยู่รอดนะครับก็ INDEEM ผมคิดว่า INDEEM เนี่ยเป็นคำตอบของผม นะทำไมต้องทำ INDEEM เมื่อวานพูดถึงการลงทุนกันไปว่าลงทุนทุกอย่างนะครับ งานทุกอย่างทำทุกอย่างต้องลงทุนไม่ว่าจะเป็นงานประจำก็ต้องขับรถไปเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องใช้เงินเป็นขั้นต้น ไม่ว่าจะเป็นการเทรดนะครับตลาดหลักทรัพย์หรือว่าการเทรด เหรียญสกุล เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันเป็นสกุลอิเล็กทรอนิกส์อ่ะนะครับซื้อมาขายไปยังไงก็ทุกๆอย่างเนี่ยเป็นการวิวัฒน์ทั้งหมดนะครับธนาคาร อีกไม่นานธนาคารที่เราเดินไป มันก็จะ มันไม่น่าจะอยู่แล้วนะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเป็นธนาคารแล้วผมขออนุญาตยกตัวอย่างแอป นะที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันก็ True Money เนาะ นะครับ True Money สามารถซื้อของที่เซเว่นได้แล้วนะครับสามารถฝากถอนได้เลย นะครับ True Money ฝากที่เซเว่นได้ ถอนที่เซเว่นได้นะครับแล้วก็จ่ายผ่านแอป Lazada ได้นะครับอีกแอปหนึ่งก็เป็น AirPay เนาะนะครับ AirPay ก็สามารถซื้อของได้แล้วนะอย่างพนักงานธนาคารนี่ก็ต้องเตรียมตัวไว้เลยเนาะพิจารณาตัวเองได้ <laughs> นะครับเราก็ต้องเตรียมไว้ก่อนอย่างผมนะเป็นพนักงานบริษัทถามว่าต้องเตรียมตัวไหมแน่นอนนะครับต้องเตรียมตัวไว้เช่นกันเพราะฉะนั้นก็เลยมาเลือกว่า INDEEM มันทำไมทำไมมันจะต้อง INDEEM เพราะว่ามันเป็นบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับเกี่ยวกับนวัตกรรม นวัตกรรม แล้วก็มีเป็นแพลตฟอร์มนะครับเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มบนอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ ในการทำ INDEEM ก็ทำไม่ยาก นะครับอันแรกนะครับเริ่ม ขั้นที่สองนะครับทำ และที่สามนะครับตามเริ่มยังไงนะครับอันแรกก็เริ่มที่ตัวเราก่อนนะครับเริ่มที่ตัวเราเนี่ยแหละนะครับตัวเราเริ่มหรือยังนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็เริ่ม นะครับ INDEEM ลงทุนเยอะไหมนะครับมีแพ็กเกจให้เลือก S M L นะครับแล้วแต่ว่าเราต้องการจะแบบไหนนะครับจะเป็นแบบไหนในเรื่องของแพ็กเกจผมก็ยังไม่ลงลึกแล้วกันวันนี้เนาะนะครับทำไมเราต้องทำแบบนี้ล่ะ มันก็อย่างที่บอกครับโลกยุคปัจจุบันถ้าเรา ไม่ทำงาน บนออนไลน์นะครับ ธุรกิจ อาจจะไปไม่รอดหรือว่าถ้าเรามีแค่อาชีพเดียวนะครับเราเองก็อาจจะไปไม่รอดด้วยภาระทุกอย่างนะครับหลายๆอย่างทั้งภาระ เรียกว่าอะไรค่าใช้จ่ายประจำวันเนาะแล้วก็ ค่าใช้จ่ายประจำเดือน อาจจะต้องมีชำระหนี้สินเพิ่มเติมอย่างตัวผมเนี่ยหนี้สินปกติก็จะเป็นแบบกยศไปด้วยนะ เพราะฉะนั้น INDEEM ก็เป็นทางเลือกของผมนะครับบริษัท INDEEM คืออะไรอยากรู้นะครับค้นอินเทอร์เน็ตได้แต่ถ้าใครสนใจนะครับร่วมงานกับผมทักมาถาม นะครับ มันทำงานง่ายไหม ก็ต้องตอบว่ามันไม่ง่าย และถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ยากถ้าเราเข้าใจแล้วเราสามารถส่งต่อถ่ายทอดได้นะครับมันไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก เมื่อไหร่ที่เรา เข้าใจ ศึกษามันได้อย่างจริงจังนะครับและเข้าใจว่าทำไมจะต้องเลือกธุรกิจนี้ผมคิดว่ามันส่งต่อได้นะครับ ในการทำนะครับทำยังไง INDEEM ก็คือเราศึกษาเข้าใจแล้วนะครับแนะนำให้คนที่สนใจอยากจะมีรายได้เพิ่ม อยากจะทำงานพิเศษเพิ่มจากงานประจำโดยที่ไม่รบกวนงานประจำคนที่อยากปลดหนี้เข้ามาศึกษาเนาะนะครับหลายๆคนนะครับกลัวว่าธุรกิจประเภทนี้นะครับหรือว่าธุรกิจแบบนี้มันไม่ยั่งยืนหรอกมันหลอกลวงนะครับมันไม่มีอะไรจริงจังไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะครับผมบอกได้เลยนะครับทุกอย่าง ทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรจริง ไม่มีอะไรยั่งยืนไปตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเริ่มทำก่อน เมื่อเราเริ่มทำแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมามันจะเป็นอะไร เมื่อวานนี้บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าเรายังอยู่เฉยๆอยู่นะครับ ปีนึงหาเงินได้ สามแสน ปีหน้าก็ยังได้ สามแสน ปีต่อไปก็ยังได้อีก สามแสน ถ้าเรามีธุรกิจหรือว่ามีงานเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง ปีนี้ได้ สามแสน ปีหน้าอาจจะได้ สามแสนสองหมื่น ปีถัดไปอาจจะได้ สามแสนห้าหมื่น ปีถัดไปอาจจะได้ สี่แสน แต่ถ้าเราไม่เลือกเริ่มเนี่ยตอนนี้นะครับ อะไรอะไรมันใกล้เข้ามา เนาะนะครับมันก็อยู่ที่ตัวเราว่าจะเลือกแบบไหนเท่านั้นเองถ้าเกิดเลือกได้เลือกที่จะเริ่มก่อนคนอื่นนะ แล้วก็มาดูว่ามันเป็นยังไง เวลาเริ่มทำงานของ INDEEM ทำยังไงนะครับทำไม่ยากเนาะนะครับ เราเริ่มก่อนหนึ่งคน นะครับเสร็จแล้วนะครับแนะนำแนะนำคนที่สนใจเหมือนเราเนี่ยคนที่อยากมีรายได้เสริมนะครับ อยากปลดหนี้อยาก มีอิสรภาพทางการเงินนะครับหรือว่าอยากเกษียณก่อนกำหนด INDEEM เนี่ยช่วยได้จริงๆนะครับ แล้วก็เข้ามาศึกษาดูว่าแผนรายได้ของ INDEEM มันเป็นยังไง ถ้าศึกษาแล้วเห็นตรงกันนะครับเข้าใจตรงกัน คิดว่ามันเป็นไปได้มาร่วมกันนะครับพวกเรามีทีม support ตลอดนะครับเมื่อเข้ามาทำงานนะครับเราก็จะมีสอนทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นว่าเฮ้ยแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยทำยังไง เราจะทำยังไงตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามนะครับแล้วก็มีทีมแล้วก็มีกลุ่ม support อยู่ตลอดเวลาถ้าไม่มีถ้ามีอะไรไม่เข้าใจนะครับสอบถามได้แต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมเข้าใจพอสมควรแล้วก็เลยมาถ่ายทอดต่อนะครับว่าอะไรมันเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อาจจะยาวหน่อยพรุ่งนี้อาจจะเป็นแผนธุรกิจนะครับว่า มีอะไรนะครับแผนรายได้ของ INDEEM มีเจ็ดช่องทางเจ็ดช่องทางเนาะนะครับแผนรายได้ของ INDEEM มีเจ็ดช่องทางก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ว่าแผนรายได้มันเป็นยังไงแผนรายได้ชั้นที่หนึ่ง แผนรายได้ขั้นที่สองแผนรายได้ขั้นที่สามแผนรายได้ขั้นที่สี่แผนรายได้ขั้นที่ห้าโดยที่เวลาทำทำแค่อย่างเดียวแต่ว่ามีรายได้ขยายกระจายไปได้เจ็ดช่องทางเลย นะครับ ก็จะบอกประมาณนี้ว่าทำไมถึงต้องเริ่มเนาะนะครับสรุปง่ายๆก็คือ มันเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มที่กำลังเจริญเติบโตนะครับที่จะก้าวเข้าสู่ยุค ห้าจี เนี่ยธุรกิจแพลตฟอร์มเป็นธุรกิจอันดับต้นๆที่จะเจริญเติบโตได้นะครับเรามองเห็นโอกาสแล้วนะครับได้มี โอกาสได้เข้าร่วมนะครับแล้วก็จัดไปนะครับอย่าให้เสียนะครับอันที่สองนะครับเมื่อเราเจอโอกาสเมื่อเราเจอธุรกิจแพลตฟอร์มแล้วเราเข้ามาแล้วนะครับอันนี้อันเนี้ยนะครับเราจะต้องเตรียมตัวเพื่ออนาคตว่าทำไมเราจะต้องทำ นะครับรายได้เรามีทางเดียวเราไม่พอแน่นอนข้อต่อมานะครับมันมันถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องทำอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะครับหรือทำก่อนคนอื่นที่คนอื่นจะเป็น นะครับ อีกไม่นาน INDEEM นะครับน่าจะต้องเจริญเติบโตนะครับในประเทศไทยมากอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นบริษัทที่ถูกกฎหมายแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่ทำง่ายมากๆ ง่ายที่สุดเท่าที่เจอมา ง่ายที่สุดเท่าที่ศึกษามานะครับ หลักๆเลยคือถูกกฎหมาย จดทะเบียนเรียบร้อยนะครับผ่านสคบอันนี้ก็เลยทำให้มั่นใจได้ว่าได้จริงๆ และผมก็ได้มาแล้วนะครับ ก็เลยอยากมาแนะนำ กับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ